อายุงานเพียงแค่ 3 เดือนเท่านั้นค่ะ สามารถที่จะยื่นกู้รถยนต์ได้หรือเปล่านะคะ ต้องบอกเลยว่าลูกค้าหลาย ๆ ท่านมาก ๆ เลย ที่เพิ่งจะเริ่มเปลี่ยนงานหรือเรียนจบแล้วเพิ่งจะเริ่มมาทำงาน อายุงานน้อยมีความกังวลว่า เอ๊ะมันจะต้องอายุงานเท่าไหร่ถึงจะกู้ได้ โทรไปปรึกษาบางที่บอกว่า 4 เดือน โทรไปปรึกษาบางที่บอก 6 เดือน โทรไปปรึกษาบางที่บอกว่าต้อง 1 ปี แต่เคสที่ยืนอยู่กับพี่หน่อยตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ลูกค้ากันจากปากลูกค้าอีกรอบหนึ่งว่า เคสเนี้ยน้องป้อนเนี่ยอายุงานเพียงแค่กี่เดือน น้องป้อนขา น้องป้อนอายุงานกี่เดือนคะ
คะ 3 เดือนค่ะ
3 เดือนพอดีเป๊ะเลย ถูกไหมคะทำงานอยู่แถวไหนคะ
ค่ะ อยู่พระราม 3ค่ะ
อยู่พระราม3แค่นี้เองเคสนี้น้องป้อนนะคะ
ค่ะ
อายุงานเพียงแค่3เดือนเพิ่งจะได้สลิป3เดือนสดๆร้อนๆถูกไหมคะ
ค่ะ
น้องป้อนเคสเนี้ยน้องป้อนอายุเท่าไหร่แล้ว
อายุ 20ค่ะ
อายุ 20 ปีถูกไหมคะ มีใบขับขี่หรือยัง
ไม่มีค่ะ
ใบขับขี่ก็ยังไม่มีด้วย อายุน้อย ใบขับขี่ไม่มี อายุงานน้อย และที่สำคัญไปมากกว่านั้นค่ะ มีเครดิตผ่อนอะไรมาก่อนปะ
ไม่เคย
ใส่กิ๊กๆเลยเพราะเพิ่งจะ
ค่ะ
20 ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห ถ้าคุณฟังมาตรงนี้นะคะ 4 ข้อและข้อแรกเลยอายุงาน 3 เดือน ข้อ 2 ไม่มีใบขับขี่ ข้อ 3 ไม่มีเครดิตนะคะ ข้อที่ 4 คือ
อายุน้อย
อายุน้อย ลืมอัดมาแล้ว 2 คลิป ข้อที่ 4 อายุงานน้อย คือต้องบอกเลยค่ะว่าลูกค้าเคสเนี้ย ถ้าโทรไปหาที่อื่น ป้อนคิดว่าป้อนจะได้รถไหม
ไม่ใช่
ไม่ได้ เพราะว่ามันอ่อนทุกอย่างถูกไหมอายุงานอายุตัวเองใบขับขี่ก็ไม่มี
ค่ะ
น้อยหมดเลยอะเครดิตก็ไม่มีถูกไหมคะถ้าไปถามที่อื่นอาจจะออกไม่ได้
ค่ะ
หรือน้องอาจจะเคยไปถามที่อื่นมาบ้างแล้วบ้างมีไหมคะ
มีบ้าง
หรือ มีบ้างเขาว่ายังไงบ้าง
เขาก็ว่าไม่ได้
ไม่ได้ไปทำงานมาก่อน
อายุงานน้อย
ไปรอให้อายุงาน5
ค่ะ
เดือน6 เดือนปีหนึ่งมาก่อนถูกไหมคะและที่สำคัญไปมากกว่านั้นค่ะ
ค่ะ
เรามาดูเงินเดือนกันแค่นี้ป้อนเงินเดือนประมาณเท่าไหร่
12,000 ค่ะ
12,000แค่นั้นเองอะหมื่นนิดๆเอาหมื่นต้นๆค่ะประกันสังคมแล้วเหลือประมาณ
ค่ะหมื่นนิดๆค่ะ
11,000หน่อยๆแค่นั้นเองนะคะทีนี้น้องเงินเดือนก็ไม่ได้เยอะด้วย
ค่ะ
ต้องบอกว่าถามว่าโอกาสจัดไฟแนนซ์ผ่านมีไหมโอกาสยากค่ะ มาตอนแรกเลยพี่เราบอกตรงๆว่าก็ไม่ได้อยากรับทำเคสพูดกันตรงๆตรงนี้เลยเพราะคิดว่ารับไปเนี่ยก็น่าจะไม่รอดเพราะลูกค้าอายุงานน้อยจริงๆ ที่อื่นรับ6 เดือน7 เดือน
อืม
แต่ต้องบอกว่าเคสเนี้ยค่ะ โชคดีมากๆน้องป้อนเองกับแฟนน่ารักมากๆเลยคือ ไฟแนนซ์ขอทะเบียนสมรสเพื่อเป็นการกู้ร่วม เราจดทะเบียนสมรสให้พี่หน่อย ถูกต้องไหมคะ
ค่ะ
ไปจดทะเบียนรถสมรสให้
ค่ะ
เพราะเราอยากได้รถ จริงไหม
ใช่ค่ะ
ถูกไหมพี่ ถูกไหมคะ เพราะนั้นแล้วอะค่ะ ลูกค้าหลาย ๆ คนที่แบบเอ้ยทำไมต้องไปจดด้วยล่ะ ทะเบียนสมรสสำคัญจริงเหรอสำคัญไหมพี่ ถ้าไม่สำคัญอาจจะไม่ได้รถ ถูกไหมถ้าไม่จด ป้อนคิดว่าป้อนกู้คนเดียวได้ไหมอะ
ไม่ได้
ไม่ได้ถูกไหมคะแค่นี้เลยจำเป็นที่จะต้องมีทะเบียนสมรสเข้ามาเพื่อทำการกู้ร่วมนั่นเองค่ะ และลูกค้าท่านใดที่คุณอายุงานน้อยๆแบบนี้นะคะ จะกู้เดี่ยวพี่หน่อยบอกเลยเป็นไปได้ยากค่ะ ไม่ต้องมาค่ะ หาคนค้ำมาด้วยนะคะ กู้เดี่ยวกู้ยากแน่นอน แต่ถ้าคุณมีคนค้ำมาหรือมีคนกู้ร่วมมานะคะ สามารถที่จะพอแก้งานขยับงานกันได้ และสามารถที่จะจับไฟแนนซ์ได้นั่นเอง เคสนี้นะคะ ใครเป็นคนติดตามพี่หน่อยมา พี่ใช่ไหมคะ ดูมานานหรือยังพี่
ประมาณ 5-6 เดือนได้ครับ
เพิ่งจะดู 5-6 เดือนเองเคสเมื่อกี้ดูมา2 ปีอันนี้พี่ดูมา 5-6 เดือนใจง่ายตัดสินใจมาเลยเหรอพี่
แต่ก็มั่นใจครับ
มั่นใจใช่ไหมคิดไหมว่าตัวเองจะได้รถ
ไม่ครับ
ไม่คิดเพราะว่าอะไรพี่
ครับ นี่ก็อายุงานน้อยด้วย
อายุงานน้อยด้วยอายุน้อยด้วยใบขับขี่ไม่มีด้วยเครดิตก็ไม่มีด้วย
เงินเดือนน้อย มัน ครับ ครับ ทุกอย่าง
ไม่น่าผ่านแน่นอน 100% ถูกไหม
ทุกอย่างเลย
ใช่
วันนี้น้องมาน้องยังบอก ดีใจอ่ะไม่คิดว่าตัวเองจะได้รถที่ตัวเองอยากได้เพราะตอนแรกคิดว่าไม่น่าได้ด้วยซ้ำถูกไหมคะอายุเพียงแค่20
ค่ะ
ปีเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นแล้วค่ะพี่หน่อยกำลังจะสื่อว่าถ้าคุณเป็นหนึ่งคนที่มีปัญหาเรื่องไฟแนนซ์แล้วหาทางออกไม่เจอคุณโทรมาปรึกษาพี่หน่อยดูก่อนทุกอย่างมันมีทางออกขออย่างเดียวเราให้ความร่วมมือกันเคสนี้กว่าจะว่างงานยุ่งมากเลยใช่ไหมพี่งานค่อนข้างยุ่งติดต่อยากมากแต่
ค่ะ
แล้ว
สุดท้ายก็ไปจดทะเบียนให้
ค่ะ
พอได้เอกสารมาปุ๊บเรายื่นเลยพอยื่นปุ๊บแบงก์อนุมัติให้ทันทีนี่คือเหตุผลค่ะต้องบอกว่าถ้าลูกค้าไม่ให้ความร่วมมือวันนี้ก็อาจจะไม่ได้ยืนอยู่ตรงนี้อาจจะไม่ได้อัดคลิปตรงนี้แต่เป็นเพราะลูกค้าของพี่หน่อยน่ารักมากๆให้ทำอะไรทำทุกอย่างสาเหตุที่ทำเพราะเนี่ยแหละค่ะเราจะได้รับรถ
ค่ะ ค่ะ
Toyota Yaris ปี 2014 สวยๆไปใช้นะคะแต่ถ้าคุณเงินเดือนเพียงแค่10,000สามารถกู้ยาริสได้ไหมน้องป้อนว่า
ไม่ได้
ไม่ได้ต้องไปดูรถเก่าๆปีเก่าๆราคาถูกๆถูกไหมแต่เราซื้อคันนึงเราไม่ได้อยากได้แบบนั้นเราอยากได้รถที่เราชอบถูกไหมคะแล้ววันนี้ได้รถที่ชอบไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ได้รถที่ชอบค่ะ
ชอบเลยใช่ไหมคะต้องบอกเลยค่ะหลายๆคนที่คุณดูคลิปแบบนี้อยู่แล้วกำลังลังเลสงสัยนะคะไม่คิดว่าจะออกได้หรือเปล่าตัวพี่ผู้ชายชื่อเล่นชื่อ
หวีครับ
พี่ชวีโอเคพี่ชวีศึกษามา 5-6 เดือน
ครับ
พอคิดจะออกรถปุ๊บไม่ไปไหน
ครับ
มาหาพี่หน่อย
ค่ะ
ที่แรกและที่สำคัญค่ะเหมือนเดิมน้องวิวเคสนี้ลูกค้าได้โปรโมชั่นอะไรไปเอ่ย ขับฟรี 3 เดือนเหมือนกันเคสนี้ได้โปรโมชั่นขับฟรี 3 เดือนเหมือนกันถ้าพี่ชวีกับน้องป้อนตัดสินใจออกปีหน้า
ค่ะ
โปรโมชั่นนี้ไม่ได้นะคะโปรโมชั่นนี้ได้เฉพาะปีนี้เท่านั้นค่ะถ้าคุณดูคลิปนี้อยู่และพี่หน่อยจะรีบ
ค่ะ
run คลิปนี้ให้เร็วที่สุดโปรโมชั่นนี้จะสิ้นสุดลงภายในวันที่15 ธันวาเท่านั้นถ้าคุณมาภายในปีนี้คุณจะได้1โปรโมชั่นขับฟรี3 เดือนหรือนะคะหรือโปรโมชั่นผ่อน 0% 1 ปีถูกใจโปรโมชั่นไหนเลือกโปรโมชั่นนั้นได้เลยค่ะต้องบอกว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่ลูกค้าคิดมาแล้วว่ากูไม่ได้รถแน่ๆไม่ผ่านแน่ๆแต่วันนี้มายืนอัดคลิปอยู่กับพี่หน่อยแล้วคลิปนี้ก็จะถูก
ค่ะ ค่ะ
run ในช่อง YouTube ของพี่หน่อยเหมือนกันเดี๋ยวก่อนจะจากกันไป ฝากให้น้องป้อนพูดนิดนึงว่ามาซื้อรถที่พรทิพย์ออโต้คาร์เป็นยังไงบ้าง
ค่ะก็ประทับใจค่ะเพราะเซลล์รถสวยเซลล์บริการดี
รถสวยเซลล์บริการดีและที่สำคัญคิดไหมว่าจะได้รถ
ไม่คิดเลยว่าจะได้รถ
ไม่คิดว่าจะได้รถถูกไหมคะลูกค้าทุกคนพูดแบบนี้หมดเลยว่าไม่คิดว่าจะได้รถแต่วันนี้เรามารับรถกลับบ้านพร้อมกับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ใครที่กำลังสงสัยลังเลไม่ต้องลังเลแล้วค่ะน้องป้อนคือหนึ่งหลักฐานอายุ20จริงๆอายุงานน้อยจริงๆวันนี้ยังออกรถได้ช่วงนี้ต้องบอกว่าแบงค์ปล่อยไฟแนนซ์ง่ายมากๆค่ะถ้าคุณไม่อยากพลาดโอกาสดีๆแบบนี้รีบติดต่อพี่หน่อยเข้ามานะคะทุกปัญหาทุกเคสมาจบที่พรทิพย์ออโต้คาร์สำหรับวันนี้ตัวพี่หน่อยตัวน้องป้อนและพี่ชวีขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ